มาเดาะบอลกัน โดย โดยใครมา เอาแนะนำตัวก่อน เอาลูกบอลมาด้วย แนะนำตัวกับกล้องก่อน นี่นี่จะมาฝึกเดาะบอลกับคนที่หนึ่ง
ครับ ชื่อชิต้าครับ
ชีต้า <laughs> คนที่สอง ชื่อ
ลีโอครับ
ลีโอครับ มา เราจะเริ่มเดาะตรงนี้เลย เอาแบบ ใครเนี่ยไปเรื่อยๆนะ เดาะหนึ่งครั้งสองครั้งไปเรื่อยเอาแบบแบบที่ชีต้าเคยเดาะ เราเดาะหนึ่งครั้งแล้วจับโยนแล้วก็เดาะ อ่า แล้วค่อยเพิ่มเป็นสองครั้ง ไปเรื่อยๆ เราจะเดาะหนึ่งครั้งด้วยหลังเท้า แล้วค่อยเพิ่มจำนวน ไป เออ ใช้สองเท้าก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง อ่ะ ขาเดียวกันหรือจะ ขาก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง อย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เออ ได้คนละไปเรื่อยๆทำก็จะ ทำดูว่าได้ แต่ถ้ามันขึ้นมาสูงก็เอาเข่าก็ได้ ขึ้นมาสูงก็ยกเข่าขึ้นอย่างนี้ ใช้สองขาได้ ได้ง่าย ขาเดียวก็ได้ เอาเอา หนึ่งครั้ง เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ หนึ่ง เออ ถ้ามันไม่ได้ก็หนึ่งนั่นแหละ หนึ่ง ให้มันโดนตรงหลังเท้าเนี่ยเชือก เออ เอา งองอข้อเท้าขึ้นแบบนี้นะชิต้ามันจะได้ขึ้นหาเรา เออ ตอนที่บอลจะโดนขาให้เก่ง ถ้าชิต้าไม่เก่งมันก็จะไม่ขึ้น เออ เนี่ย ให้บอลมันกระแทก ขากระแทกบอลขึ้น ก็ตามไป นับไปเรื่อยๆ อ่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ดูว่าวันนี้ได้เยอะสุดของตัวเองได้เท่าไหร่ ไม่ต้อง ยังไม่ต้องแข่งกับเพื่อน แข่งกับตัวเองก่อน แข่งกับตัวเองก่อน หนึ่ง หนึ่ง สอง เกรงขาด้วยชิต้าถ้าอย่างนั้นมันก็ไปทางอื่นเออ ถ้าไม่เอาขาลงอ่ะ เอาถ้าถ้าไม่เอาขาลงมันก็ได้เต็มที่แค่สามสี่ครั้ง เมื่อกี้ได้สี่ใช่ไหมแต่ถ้าหนูเอาขาลงมีเวลา ดอดแล้วเอาลงก่อนไม่ใช่ว่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย หนึ่งสองสาม มันจะไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆนะลีโอ ขาเราเก่งไว้ ควบคุมก่อนเอาหลังเท้าเนี่ย เอาหลังเท้าเนี่ย ขยับตามด้วยถ้ามันไปไกลเราก็ขยับขยับตาม เออ โอ้ สงสัยแสงเราหมดแล้ว <laughs> แสงหมด โอเค สำหรับวันนี้ก็ได้เด็กๆก็ได้คนละหนึ่งสองสามครั้งนะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะ อย่าลืมหัดฝึกกันเด้อ นี่เสื้อใหม่จากวอริกนะ